เอาละครับผมสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับอยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับวันนี้เราอยู่กับการรีวิวพาร์ทตัวใหม่นะครับผมเนาะสำหรับใครที่ทราบไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ใครที่ยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่ได้ดูรีวิวนะครับผมเนาะก็สามารถดูได้ที่ช่องผมนะครับเนาะก็วันนี้เราอยู่กับตัว Battle Pass ซีซั่นที่ สิบแปด นะครับรอบนี้พี่แกมาในธีมของ อ่านักบินนะครับเอ่ออารมณ์ประมาณทหารอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งส่วนตัวนะส่วนตัวมองว่าเกือบเกือบจะสวยละอ่ะส่วนตัวส่วนตัวนะคนอื่นอาจจะมองว่าเท่หรือว่าชอบอันนี้แล้วแต่แต่ส่วนตัวผมมองว่าเกือบเกือบจะเท่ละผมรู้สึกว่าไอ ไอไอที่มันติดข้างๆขามันไอสองอันเนี่ยไอไอพ่นเนี่ยไอข้างหลังเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเออไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับมัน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 มาคู่กันไม่เป็นไรแต่ส่วนตัวไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผมเนาะโอเคครับเราก็จะได้ถาวรนะซึ่งรายละเอียดก็มีในเว็บไซต์นะครับอ่าวันนี้เราจะให้ดูตัวปืนถาวรที่เราจะได้นี่ก็คือ XM7 นะครับเอ๊ะ XM7 ตัวนี้เคยมาแล้วรอบหนึ่งนะครับรอบนั้นใครพลาดก็ไม่เป็นไรนะครับรอบนี้มาซ้ำนะครับแล้วก็รอบนี้ลายสวยด้วยนะครับลายสวยเลยนะครับ โคตรสวยเลยลายแต่ว่าอ่าอาจจะไม่ได้จัดเต็มนะครับผมคือลายสวยแต่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ย เอฟเฟกต์พี่แกจะไม่ได้เยอะนะอืมเอฟเฟกต์พี่แกค่อนข้างน้อยมีแค่สองอย่างเองนะครับมีแค่ไฟปากกระบอกปืนแล้วก็มีเอฟเฟกต์ character เมื่อศัตรูโดนปืนเรายิงก็จะมี character แปลกใหม่อะไรเงี้ยนะครับซึ่ง ส่วนตัวมองว่าเอฟเฟกต์น้อยไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรมันเป็นธีมของมันคือมันจะมาในลักษณะนี้อยู่แล้วสำหรับ Battle Pass จะเหมือนเหมือนสลับกันนะเอ่อเหมือนมาเอฟเฟกต์ธรรมดาแล้วก็เอฟเฟกต์จัดเต็มแล้วก็ธรรมดาเอฟเฟกต์จัดเต็มรู้สึกมันจะเหมือนสลับกันมานะครับแต่ว่ารอบนี้ผมมองว่าลายสวยนะลายสวยสำหรับใครที่ไม่ได้ชอบเอฟเฟกต์เยอะชอบแบบพื้นๆนะพื้นๆนี่ก็ซีซั่นนี้ก็เป็นซีซั่นที่ตอบโจทย์นะครับเพราะว่ามันเป็นลายที่แบบพื้นๆแต่ก็ดูทันสมัยนะเห็นไหมคือมันให้อารมณ์เหมือนแบบเหมือนโลกอนาคตอะเออเหมือนปืนในโลกอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนาะโอเคครับสำหรับ XM7 ก็ประมาณนี้ต่อไปก็จะเป็นมีดคู่ในมีดคู่ในนี่เราจะได้ถาวรนะครับจะไม่ได้สุ่มเหมือนไม่ได้สุ่มนะเหมือนจะได้ถาวรเลยนะครับผมเนาะมีดคู่ในก็บอกได้เลยว่าเท่ออกแบบมาได้เท่นะครับผมแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ เอ่อแจกแม่เอ่อแจกแม่ แจกมีดคุในถาวรนะครับใครที่ชื่นชอบนี่สะสมไม่ได้นะครับส่วนเอฟเฟกต์ก็มีอย่างเดียวเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีออร่าอะไรนะครับผมเนาะโอเคครับรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะส่วนตัวละครก็ตัวละครก็ประมาณนี้อ่าให้ดูอันนี้ทีมแดงนะอันนี้ทีมแดงอันนี้น้ำเงินนะประมาณนี้ ก็เท่นะก็เท่ส่วนศีรษะก็จะเป็นหมวกนะเป็นหมวก ไม่แน่ใจว่าใส่ตัวอื่นนี่หมวกจะขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ โอ้ยเท่ว่ะเอ้ยเอาตัวธรรมดาใส่หมวกได้ด้วยว่ะเอ้ยเท่ว่ะเอ้ย เออตัวธรรมดาใส่หมวกกันน็อกเลยเท่ไอหมวกกันน็อกหมวกเครื่องบินอ่าเป็นไงเท่ว่ะเท่ว่ะเท่ว่ะเท่ไหม เออเออเออเท่ว่ะแต่ถ้าเป็นตัวเซตมันมันจะไม่โชว์นะมันจะไม่โชว์หมวก เป็นที่น่าเสียดายเนาะอยากให้ตัวเซตมันโชว์หมวกด้วยนะครับผมเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปในห้องกันดีกว่าไปดูเอฟเฟกต์กันครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมเนาะไป เอาละครับผมเราเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือหน้าตาของปืน XM7 ของเรานะครับแล้วก็ตัวละครอ่าตัวละครนักบินละกันผมเรียกแบบบ้านๆเลยนักบินอ่ะดูมือเห็นไหมจะใส่ถุงมือเห็นไหมสวยสวยไหมก็ถือว่าโอเคนะเอออ่ะลายปืนก็ดูจากฝั่งผมก็จะประมาณนี้นะครับเวลาเราถือก็จะเห็นลักษณะปืนอย่างนี้เวลาเล็งก็จะแบบนี้เวลายิงก็จะมีเอฟเฟกต์ปากกระบอกปืนด้วยนะครับอารมณ์เหมือนแบบ เหมือนเป็นสายฟ้าเป็นไฟไฟยังไงก็ไม่รู้เนาะอ่ะอันนี้เป็นเพื่อนเนนะครับอันนี้ดูข้างนอกนะครับเวลาเวลาเราเห็นเขาถือมาก็จะประมาณนี้เลยนะนี่ อ่า เวลาเราเห็นเขาถือมาก็ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ก็สวยนะสวยสวยสวยสีมันพื้นๆดีนะสำหรับใครที่ไม่ได้ชอบอะไรที่มันแบบวือวือหวาก็เออสวยนะครับผมเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์กันอันนี้เล่นเป็น Headhunter นะครับผมจะได้ยิงให้ท่านผู้ชมได้เห็นเอฟเฟกต์อย่างจังๆนะครับอ่านี่เอฟเฟกต์เป็นไง เอฟเฟกต์มันเดินเหมือนโดนไฟช็อตยังไงก็ไม่รู้ เนี่ยเออเป็นออกสีฟ้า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 อมเขียวนะเออฟ้าอมเขียว อ่ะเนลองลองลองยิงดูดิลองดูยิงดูดูเอฟเฟกต์เป็นไง มันออกสีสีสีฟ้าเขียวขาวนะมันสามสีอ่ะเออ เอฟเฟกต์มัน เออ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 เห็นไหมเห็นเอฟเฟกต์ไหมเต็มหัวเลยเห็นไหมอ่า อ่ะยิงมายิงมายิงมายิงเต็มเออนั่นแหละเออเออมันเห็นเอฟเฟกต์ชัดดีว่ะ อ่ะเอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะโอเค เอฟเฟกต์ประมาณนี้เลยโอเคต่อมาเป็นมีดคู่ในนะครับมีดคู่ในก็ถือก็เหมือนเดิมนะครับก็แน่นอนพี่แกจะถือโชว์ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเอาลงไปนะครับ ก็เท่นะสีสันเท่แต่ว่าจะไม่ได้มีออร่านะครับต้องรอลุ้นในรอบถัดไปว่ามีดคู่ในจะมีแบบแบบมีออร่าให้เราได้สะสมหรือเปล่านะครับปาได้ทั้งหมดแปดครั้งนะครับอ่าฟันก็ประมาณนี้เนี่ยฟัน เออเอฟเฟกต์ก็เหมือนตัวปืนเมื่อกี้เลยนี่เอฟเฟกต์ประมาณนี้นะครับผมเนาะส่วนปาก็ประมาณนี้นี่เอฟเฟกต์ ปาได้ทั้งหมดแปดครั้งนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมีดคุไนครับผมไม่มีอะไรละจบแล้ววันเนี้ย <laughs> ไม่มีอะไรละจบเออลืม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 ท่าอีกท่านึงนี่ท่านี่ ท่าใหม่ท่าใหม่เป็นไงท่าใหม่ไอ้ เป็นไงเป็นไง ท่าใหม่ท่าใหม่ไอ้เฮ้ย ท่าใหม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นไงท่าใหม่
อีกรอบดิอีกรอบดิ
อีกแล้ว <laughs> เห็นไหม โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปหาห้องเล่นกันดีกว่านะครับผมไป โอเคครับผมเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะสำหรับ ปืน XM7 นะครับผมเนาะเป็นไงบ้างครับใครชื่นชอบไงก็เมนด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็มีเอ่อระบบใหม่นะระบบใหม่ก็ลองแล้วถือว่าแจ่มเลยสำหรับระบบใหม่นะ ระบบใหม่โอเคเลยนะ อืม
ไม่ตายอีก
โอ้เกือบตายเพื่อน
เหลืออะไรเนี่ย
สำหรับระบบใหม่นะครับเอ่อทดทดลองทดลองอาวุธในคลังแสงถือว่าถือว่าดีถือว่าดีนะครับถือว่าดีเลยครับผมเพราะว่าเหมาะเหมาะสำหรับเอ่อท่านผู้ชมที่อยากจะทดสอบปืนก่อนอยากจะดูเรื่องของเอฟเฟกต์ก่อนที่เราจะซื้อจริงนี่ระบบนี้ก็เป็นระบบที่ดีเลยนะครับถือว่าเยี่ยมเลยแล้วก็เป็นผลดีสำหรับคนที่รีวิวของอย่างผมด้วยเพราะว่าผมจะเข้าไปทดสอบในในห้องทดสอบได้นะครับแต่ว่าข้อเสียของผมคือผมไม่สามารถที่จะทดสอบปืนที่อยู่ในกระเป๋าผมได้คือผมต้องต้องหาทดสอบปืนที่อยู่ในคลังแสงอะ
คืออัดไปเต็มๆอะ
<laughs> เออ
โอ้โหแอบ
อันนั้นคือข้อเสียนะนั่นคือข้อเสีย แต่ก็ไม่เป็นไรครับมันมันมีทริคอยู่นะ ถ้าเราถ้าเราอยากใช้ปืน ปืนอะไรที่มันมันไม่ได้อยู่ในอยู่ในคลังแสงอะให้เราใช้ให้เราเลือกปืนนั้นไว้ก่อน อ่าเราเลือกปืนนั้นไว้ก่อนครับคือสมมุติเราอยากเราอยากจะทดสอบ Barrett ใช่ไหม Barrett เนี้ยเราเรามีในกระเป๋าเราแต่ลายเนี้ยในคลังแสงไม่มีให้เราถือ Barrett ลายนั้นครับแล้วเราไปที่คลังแสงแล้วเรากดมีดครับพอเรากดมีดเข้าไปอ่ะเราทดสอบมีดใช่ไหมพอเราเข้าไปอ่ะไออาวุธที่เราถืออยู่อ่ะที่เราถือข้างนอกอ่ะมันจะติดเข้าเข้าไปในระบบการทดสอบด้วยทำให้เราสามารถทดสอบอาวุธอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในคลังแสงได้นะครับผมเนาะอันนี้อันนี้เป็นทริคนะผมก็เพิ่งทราบตอนผมเข้าไปเทสเลย อุ้ยหัวแตกเลย เฮ้ยอาร์คไลน์นี้สวยว่ะ อาร์คไลน์ไทยลายนี้ ว่าไงตัวเองอุ้ย ใครโดน
โอ้โห
Barrett ยิงตายปะ เอ้า โอ้เหลือนัดหนึ่งไว้ตาย โดนลาดหมดเพื่อน ต้องซูมเอา เอ็ก เอ็ม เจ็ด อ่ะมันบุกไม่ให้ได้นะเอาตรง เอ็ก เอ็ม เจ็ด อ่ะ มันถนัดซุ่ม
โอ้โหเต็มตัวเลยไม่ตาย
มันถนัดซุ่มนะปืน เอ็ก เอ็ม เจ็ด อ่ะ อุ้ยเอ้าไอ้ที่ยิงไม่ทันใช่ อืมอันนี้ผมเล่นกากเองนะผมเล่นกากเอง ตัวเราก็เด่นแล้วด้วยสิ โอเคได้ค่อยๆยิงค่อยๆยิง อันนี้ก็ใส่คุมสีไปแล้วนะก็ อืมเรียบร้อยอุ้ยไอ้เชี่ยบาเลตไอ้เด้ <laughs> แม่งเอาบาเลตซูชิบหาย
เก็บจากเก็บจากคนอื่นมา
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว เขาปิดระเบิดนี่หว่าห้องเนี้ย อุ้ย ตายนะโผล่มาตายนะโผล่มาตายนะ ใส่กระสุนใส่ใส่กระสุนใส่กระสุนใส่กระสุน หายไปไหนแล้ววะ เอาไปดิ เรียบร้อย โอ้ยใครยิงวะ เขาเรียกว่ามุมทำมาหากินของผม <laughs> ค่อยๆยิงค่อยๆยิง damage ห้าสิบกว่าหน่วยของผม
โอ้โห
เติมเลือดกันเติมเลือดกัน โอ้หน้าเด้งอ่ะ ใจร้ายว่ะ
นั่นน่ะ
เอ้ยลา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 ไม่โดนว่ะเฮ้ยโดนโดนอยู่นัดหนึ่งแต่ไม่ตาย
เหลือห้า
กระสุนจับหมดว่ะ เขาไม่ออกมาให้เรายิงเลยอะฝั่งโน้นละ
ดูทีมด้วย
เขาไม่ออกมาให้เรายิงเลยไม่อยากบุกอะบุกไปมันสู้ไม่ได้ปืนเนี้ย
โอ้โห
ถ้าบุกอะ อุ๊ย <laughs> เสียถ้าระยะไกลจริงก็สู้ไรเฟิลไม่ได้นะ ไรเฟิลเขานิ่งกว่าไรเฟิลอะ เวลายิงเขายิงเขายิงได้รัวกว่าไรเฟิลอะ
โอ้โห แม่ง
อะไรอยู่กันไปสามคนสี่คนปะไอ้ยิงไม่ตายสักคน อะไรวะอยู่กันต้องเยอะยิงไม่ตายสักคน
แม่งยิงกูนัดเดียวตาย
เมื่อกี้
โอ้โห บาเลต
โอ้โห
ดูกูยิงดิ <laughs> ทุเรศมาก โอ้โหแม่งสไนทีเดียวตายด้วยปืนน่ะ
เอ้าไอ้ที่อยู่ไหนวะโอ้โหเขาเล่นสไนกันเหรอห้องเนี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยยิงกูอย่างงี้
เหมือนห้องนี้เขาเล่นสไนกันนะนี่
อืมคือกูยิงใครไม่ตายอ่ะตอนเนี้ย
นายคนเดียว
แต่เล่นแจ็คเนี่ยแหละ Jackhammer
เจแฮมเมอร์ระยะใกล้จัดไปเพื่อนอุ้ยแป๊บเดียวหัวแตกเลยว่ะเซ็งจัดประหลัดบอกนาดประหลัดลาออกยังบอกว่าเซ็งจัด
โอ้เรียบร้อย
อุ้ยอุ้ยเกือบตายอุ้ยอื้อหือโอ้ยอีกแล้วอ่ะเดี๋ยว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 เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
กินอะไรวะ
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยโดนสไนยิงนัดเดียวตายอะไรวะอู้เอ้าเพื่อนเน
กินอะไรวะ โอ้ยิงหัวกู
อะไรวะยิงตั้งหลายนัดกว่าจะตายโอ้ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน
Jackhammer พังปะวะ
เออ Jackhammer พังวะเนี่ยอุ้ยหันเมาไม่ทัน
แม่งยิงโดนแทบทุกนัดแม่งไม่ตายเลย
<laughs> เลือดสองร้อยเลือดสองร้อยเอ้าอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบขาที่เลยให้โดนเหล่าคาที่มาเซ็งว่ะลบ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 เออนึกว่าจะไม่โดนซะละเติมเลือดกันเติมเลือดเติมเลือดเติมเลือด
อืมแม่ง
เออ
ไม่มีสับไวแล้วเล่นอย่างยาก
ต้องลอยเอาโอ้ยไม่ทันว่ะยิงให้ทันยิงให้ทันเซ็งจัดประหลัดบอกไอ้เนยิงหัวแตกมาเพื่อน เฮ้ยโชว์ท่าเต้นหน่อยเฮ้ยโชว์ท่าเต้นหน่อยเฮ้ยโชว์ท่าเต้นหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโชว์ท่าเต้นหน่อยเฮ้ย
เอ้ยโอ้โห
อีกหน่อยจะมีเต้นเพิ่มเลือดนะ
กด V กด V เต้น
กด V กด V เต้น กด V เต้นเพิ่มเลือดนะ อันนี้แซวขำๆแล้วโอ้ยไอ้เด เฮ้ยเหลือไม่กี่วิไปจบแล้ว
บึ้มบึ้ม
บึมบึม บึมบึม อุ้ยไอ้เหี้ยเต็มหัวกูเลย เหมือนเอาหัวไปชนกระสุนนะ วิ่งไปเต็มหัวเลย เต็มหัวเลย อืมโดนนึกว่าจะไม่โดนโดนนัดสุดท้ายพอดีว่ะเพื่อน
โอ้โหเรียบร้อย
โอ้โห อุ้ยรอดตายพอดี เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
ติดลบ
บ๊ายบาย